กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ลูกไปอยู่ไหนกันหมดคะ
ทำยังไงเนี่ย
อุ้ย
หายแม่เล่นใหญ่ไปฮะ
โต๊ะใจหมูเลยอ่ะอ๋อนอนไข่ฟิตได้อ่ะลูกเหรอ
ทำงานสร้างสินค้าฮะ
โอ้ใจ แล้วมี เอฟ ซี เข้ามาซื้อมั่งไหมครับลูก
ไม่มีใครมาซื้อเลยฮะเพราะผมไม่มีโทรศัพท์ฮะ
<laughs> แต่เขาก็มาซื้อลูกเออนอนเฝ้าไว้สินค้าเราอ่ะมันเหนียว
มีผมคนเดียวฮะที่ทำงานนะฮะ
ดีแล้วลูกอีพวกนั้นจะตัดห่างปล่อยวัดไม่ต้องตัดห่างมันนะเอามันไปปล่อยวัดเลย
ทีนี้มึงก็พูดเกินไปอยู่ตรงนี้
<laughs> อ๋อโอ้ใจลูกพี่นินไม่ใส่ร้ายพี่โบไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกก็เห็นน้องมานอนคนเดียวไง อืมโบช่วยน้องขายเปล่าอะคะลูก
หนูไม่ช่วยมันขายโอเคมันขายคนเดียวโบ
ตามมันหลุดไปเนี่ยมันช่วยขายยังไงเนี่ย
หนูมารับหน้าเจอเอาหน้าหนูก็จะไปแล้ว
<laughs> ไอ้นุ่นนะพี่นุ่นนะ
นี่ไงนี่มี่ ทำไมไม่กับบ้านดึกจังเนี่ย
อืม test test กลิ่นดิคะ
ไม่ไม่กับบ้านดึก
อันนี้แม่ไปฉลองมาหรอก
นี่เหงาไง
อืมฉลองวันขายไอ้นั้นได้ร้อยซอง
นี่
ฟิตได้
หนู
จ้า มันใจมังเย้วจริงๆมันใจมังเย้ว
มันไม่เข้าใจฮะ
ไม่เข้าใจว่า
ทำไมชีวิตผมต้องอยู่บ้านทั้งวันด้วยฮะ
เราอยากออกไปแล้วอยาก
ผมอยากจะเอาไปเดนมั้งฮะ
เอออยากให้ออกไปมั้งเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ
ครับ
ยังไม่ตกใจฮะ
โอ้พ่อเนื้อทองพ่อขนุนหนัง
เอ๊ะ
อืมขนุนหนังขนุนละมุด ไม่ถูกก็ได้ตัว อยากจะถูกก็ทำหน้าเขานั้น
ทำหน้าไงฮะ
ทำหน้าแบบมือ